อึดอึด ถึกถึกทนทนครับจัดไปเลยครับตัวนี้ ราคาไม่แพงด้วยครับไม่ หย่อนกว่า Million Max เบอร์ 8,000 9,000 เยอะครับทั้งๆที่มันเท่ากันผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมราคามัน ดันไม่ไป นี่ครับ ริ้วรอยก็จะมี นี้ ถ้าคนทำสีได้นะเอาไปทำสี เก็บงานซะหน่อยเนี่ยโห แอว <laughs> เรียกว่าแจ๋ว ครับลอง ดูได้ครับตัวนี้ ถ้าเปรียบเทียบราคาที่ผมปล่อยกับคุณภาพที่ท่านจะได้รับ ผมว่าสมราคานะครับอย่าไปเทียบกับรอกที่มันแบบ